ชาวน่านกว่า 2,000 คน รวมพลังแสดงจุดยืนปกป้องและถวายกำลังใจแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่บริเวณข่วงเมืองน่าน ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายชัยนรงค์ วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นางเหมือนใจ วงศ์ใหญ่ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน นำคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ อัยการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน นักเรียน นักศึกษา และพสกนิกรชาวจังหวัดน่านทุกหมู่เหล่า กว่า 2,000 คน พร้อมใจกันแต่งกายชุดสีม่วง และชุดประจำชนเผ่า รวมพลังแสดงจุดยืนปกป้องและถวายกำลังใจ แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องด้วยสำนึกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย เป็นศูนย์รวมแห่งดวงใจไทยทั้งชาติ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประเทศชาติและประชาชน นำพาประเทศไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ทรงดูแลปกป้องประชาชนด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตาคุณ ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร มาเป็นระยะเวลายาวนาน โอกาสนี้ยังได้ร่วมกันผูกริบบิ้นสีม่วงที่ซุ้มรูปหัวใจ โดยกิจกรรมประกอบด้วยการเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ การกล่าวคำแสดงจุดยืนชาวน่าน ร่วมปกป้องและถวายกำลังใจแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมนำผู้เข้าร่วมกิจกรรมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และร่วมร้องเพลงหยาดเหงื่อและรอยยิ้ม บทเพลงพิเศษถวายกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ขับร้องโดยท่านผู้หญิงพลอยไพลิน และการร่วมกันผูกริบบิ้นสีม่วงที่ซุ้มรูปหัวใจ หลังจากนั้นจึงแยกย้ายกันเดินทางกลับค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ต่อพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดน่าน ทรงมีพระราชประสงค์จัดสร้างพระตำหนักธงน้อย เพื่อเป็นที่ประทับ และทรงเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ จังหวัดน่านเป็นประจำทุกปี ทรงริเริ่มโครงการพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดน่านอีกมากมายหลายโครงการ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชน เด็กนักเรียน พระภิกษุสงฆ์ สามเณร ผ่านโครงการพระราชดำริต่างๆ เช่น ศูนย์ภูฟ้าพัฒนา ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาผ่านโครงการโรงเรียนพระปริยัติธรรมของวัดต่างๆ โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนในพื้นที่ทุรกันดาร นอกจากนี้ยังทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ต่อประชาชนชาวจังหวัดน่าน ผ่านมูลนิธิรักป่าน่าน ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ด้วยการพระราชทาน อาคารศูนย์การแพทย์รัตนนันทเวช โรงพยาบาลน่านแห่งใหม่ มูลค่านับพันล้านบาท เพื่อให้คนเมืองน่านมีคุณภาพชีวิตที่ดี โครงการปรับปรุงอาคารศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่า เป็นหอศิลปวัฒนธรรมเมืองน่าน และแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก จึงไม่ผิดเลย แต่อย่างใดหากจะกล่าวว่า พระองค์ท่านทรงรักคนเมืองน่าน เพราะเมืองน่านคือบ้านของพระองค์ พระโสนิกรชาวจังหวัดน่าน ทุกหมู่เหล่า ทุกเชื้อชาติ ทุกชาติพันธุ์ ขอพระราชทานน้อมถวายความจงรักภักดี แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย และขอแสดงจุดยืนด้วยชีวิต ในการพิทักษ์รักษาปกป้องมิให้บุคคลใดมาดูหมิ่นเหยียดหยามต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวจังหวัดน่าน และชาวไทยทั้งผองตลอดไป ประสิทธิ์สองเมืองแก่นภาคข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน